โลกผีคืนนี้ เสนอเรื่อง ศพที่ริมคลอง เรื่องนี้เป็นเรื่องจริงของคุณอุที่เกิดขึ้นเมื่อปีที่แล้วนี่เอง บ้านของคุณอุอยู่เขตห้วยขวาง เป็นบ้านชั้นเดียว คือหลังบ้านจะเป็นระเบียงไม้ ยื่นลงไปในคลองลาดพร้าวเลย บ้านนี้คุณอุอยู่กับสามีมาเป็น10 ปีแล้ว และตอนนี้สามีคุณอุก็เสียไปแล้ว แต่ก็ยังไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเลย จนมีอยู่ช่วงหนึ่งอุป่วยเป็นโรคไข้หวัดธรรมดา ก็ได้ไปหาหมอที่คลินิก และได้ยามาทาน ก็จะมียาแก้หวัดที่ทำให้ง่วงนอนอยู่บ้าง ทำให้ช่วงนั้นอุต้องนอนพักผ่อนมากกว่าปกติ คืนหนึ่งก็ฝันแปลกๆว่ามีชายคนหนึ่งใส่เสื้อสีดำ สภาพเปียกน้ำโชกไปทั้งตัว มายืนหน้าเตียงมองมาที่อุ โดยที่ด้านหลังของชายคนนั้นเป็นนาฬิกาติดผนังบอกเวลา ตี 5:20 และจากนั้นชายคนนั้นก็เดินไปทางหน้าต่าง แล้วก็หายไปเฉยๆ ตอนนั้นอุก็ตกใจสะดุ้งตื่นขึ้นมา หัวใจเต้นแรงเลย พอมองไปที่ผนังหน้าเตียง ก็เห็นนาฬิกาเป็นเวลา ตี 5:19 ก็ไม่ได้คิดอะไร จึงเดินไปเข้าห้องน้ำ พอเดินกลับมาจากห้องน้ำ อุก็ตกใจกลัวมาก เพราะตรงพื้นที่หน้าเตียงอุมีน้ำเปียกเต็มไปหมด และที่นาฬิกาก็เป็นเวลา ตี 5:20 นาทีเหมือนในฝันเมื่อกี้ จากนั้นอุก็ออกจากบ้านไป และโทรหาเพื่อนข้างบ้าน โดยที่ไม่เกรงใจเวลานอนเลย เพราะตอนนั้นกลัวมากๆ พอออกไปที่ระเบียงหลังบ้านที่ติดกับคลอง ตอนนั้นอุก็เอาไฟฉายมือถือส่องทั่วเลย และก็ไปสะดุดกับอะไรขาวๆในน้ำที่ลอยมาติดตรงบันไดระเบียงที่จะลงไปในคลอง พอมองดูใกล้ๆก็คือ เป็นชายใส่เสื้อสีดำ ใบหน้าซีดขาว และก็บวมอืด อุกรีดลั่นเลย จนเพื่อนข้างบ้านก็มาพอดี และก็โทรตามหน่วยกู้ภัย และคนเก็บขยะแถวนั้นก็มาช่วยกันนำศพขึ้นจากน้ำ โดยตอนหลังทราบมาว่าชายคนนี้ทำงานที่รีสอร์ทแห่งหนึ่งในจังหวัดนครนายก และได้หายตัวไป3 วันก่อนที่จะพบเป็นศพที่ลอยมาติดหลังบ้าน และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมด